สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอให้ชมคลิปอย่างมีความสุขฝากกดไลค์ กดแชร์คนบ้านเฮาสาวมุกดาหารด้วยนะคะ และอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงนางเอกสาวนะคะ โสดแล้วก็สวยและรวยมากนะคะ เบลล่าราณีที่ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นว่าที่นางเอกหนัง สามร้อย ล้านเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังภาพยนตร์บุพเพสันนิวาสสองกระแสตอบรับดีเกินคาด กว่ารายได้ทะยานอยู่ทะยานสู่ สามร้อย ล้านแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ได้เจอเบลล่านะคะ เจ้าตัวก็ยิ้มรับพร้อมขอบคุณนะคะ ยอมรับว่าเซอร์ไพรส์กับรายได้ ห้าสิบ ล้านในวันแรกนะคะ ที่เข้าฉายก็ทำให้รู้สึกหายเหนื่อย ยิ่งพอได้เห็นภาพคุณตาคุณยายนะคะ จูงมือกันไปดูหนัง ได้เห็นเด็กๆเอาเงินออมของตัวเองพาคุณแม่ไปดูนะคะ ได้เห็นใส่ชุดไทยเป็นแม่เกสรไปดูหนังก็รู้สึกปลาบปลื้มในใจมากๆนะคะ พร้อมขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ส่วนตัวเองหลังจากได้ดูรอบกาล่าก็ได้ชวนคุณแม่ไปดูอีกรอบนะคะ เพราะอยากจะไปเก็บรายละเอียดของหนังและตั้งใจจะไปดูเรื่อยๆจนกว่าหนังจะออกจากโรงนะคะ ขณะที่คุณแม่ก็ไปดูมาสามรอบแล้วนะคะ นอกจากนี้เบลล่ายังได้พูดถึงประเด็นที่ลีน่าจังนะคะ ออกมาไลฟ์ตัดพ้อบอกว่าตัวเองสร้างกระแสให้หนังบุพเพสันนิวาสสองจนโด่งดัง มีคนนำคลิปของตัวเองไปโพสต์ต่อใน ติ๊กต็อก จนหนังประสบความสำเร็จนะคะ แต่เบลล่ากลับไม่พูดถึงตนเองเลยนะคะ ลีน่าจังก็ท้อก็ตัดพ้อไปนะคะ ไม่ให้ค่ากันเลย บัตรสักใบให้ดูฟรียังไม่มีเลยนะคะ ซึ่งเบลล่าก็บอกว่ายังไม่ได้เห็นคลิปที่ลีน่าจังพูดถึงนะคะ แต่ก็ไหว้ย่อนะคะ พร้อมบอกขอบคุณคุณแม่ลีน่าจังนะคะ ที่นึกถึง และบอกเดี๋ยวจะส่งบัตรไปให้คุณแม่นะคะ โดยเบลล่าบอกไม่เคยลืมบุญคุณใครที่สนับสนุนและเป็นกำลังใจตลอดมานะคะ เราก็ขอเป็นกำลังใจให้นางเอกสาวเบลล่าราณีนะคะ ขอให้บุพเพสันนิวาสสองมียอดทะลุถึง ห้าร้อย หนึ่งพัน ล้านเลยนะคะ ขอให้เบลล่าสวยและรวยยิ่งๆขึ้นไปนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบ